I know yes Joker. สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนาย I know yes Joker โอเค กูว่าใช้เสียงเดิมนี่แหละดีแล้ว ก็ขอกราบงามๆ ด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องขี้ เอาตามตรงก็ไม่ใช่อะไรแบบนั้นหรอก ผมจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับการปวดขี้ที่โรงเรียน ซึ่งมันเป็นอะไรที่โคตรทรมานมากเลย อย่างนี้มึงฆ่ากูให้ตายเถอะไอ้สัตว์ ในการ์ตูน ในอนิเมะ ในมังงะ ตัวการ์ตูนอาจจะเข้าห้องน้ำโดยไม่คิดอะไร แต่ว่าในโลกแห่งความเป็นจริง มันไม่ใช่ไง ในโลกแห่งความเป็นจริง มันไม่ใช่ ไอ้สัตว์ โอเค กลับมาเข้าเรื่องกันดีกว่า ซึ่งสาเหตุมันก็เริ่มมาจากตอนประถมนั่นแหละ เวลาประถมใครขี้แม่งก็จะถูกล้อ วายวาย มึง โอเค มันก็ไม่ถึงขนาดนั้น ซึ่งกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ซึ่งกูบางทีก็เกือบโดนไง แต่ว่ามันจับไม่ได้ไง ซึ่งเราก็จำเป็นที่จะต้องอดกลั้นเอาไว้ เพราะว่าถ้ามึงขี้แตกแล้วก็ยิ่งร้ายไปใหญ่เลย หรือถ้ามึงขี้แล้วเขาจับได้ มึงก็ต้องถูกล้อ กูนี่งงจริงๆ อ๋อ นั่นอะไร งงจริงๆ เอาตามตรงนะ ถ้ามันอดกลั้นไม่ได้จริงๆ คุณก็จะจำเป็นที่จะต้องรอให้คนไม่อยู่ที่บริเวณห้องน้ำ แล้วก็วิ่งเข้าไป เหมือนกับมึงเป็นมาสค์ไรเดอร์คาบุโตะนั่นแหละ มึงต้องคล็อกอัพ แล้วก็ขี้ให้เร็วที่สุดเท่าที่มึงจะทำได้ เหมือนแค่มึงไปฉี่เท่านั้นแหละ นี่แหละคือวิธีการของพระเจ้า ถ้าจะให้พูดง่ายๆ ก็คงแบ่งเป็นสองสายนั่นแหละครับ สายดำกับสายขาว สายดำก็คือเหมือนพวกชาวร็อกที่จะทำอะไรก็ได้ แบบเล่นตามปกติ ใช้ชีวิตตามปกติบ้าระห่ำ แต่แตกต่างจากสายขาวที่ต้องอยู่นิ่งๆ ถ้าขยับแล้วก็มึงขี้แตก เพราะอย่างนั้นมันก็คล้ายๆ กับว่าใครมาใกล้กู ถ้ามันมีปืนแล้วก็มันคงจะหยิบมายิงมึงตายแล้วไอ้สัตว์ เพราะอย่างนั้นก็อย่าไปยุ่งกับมันเลย เฮ้ย พระเจ้า หันปืนกูบ่าวะ เสือก งั้นก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ ใครมีความคิดเห็น เดี๋ยวก่อน ไม่มีใครดูคลิปนี้นะ เสือกไร